วันนี้แม็กเอาของขวัญปีใหม่มาให้น้องๆทีมงานครับ สมัยก่อนตอนที่เราเป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานบริษัท ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนแม็กไหมนะ เวลาใกล้เทศกาลทีไรเนี่ยจะลุ้นตลอดว่าเจ้าของบริษัทหรือเจ้านายเนี่ยจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เราหรือเปล่า ความรู้สึกส่วนตัวนะครับเราไม่ได้อยากได้ของที่มีมูลค่าอะไรมากมาย แต่เราแค่อยากรู้สึกว่าเจ้านายเห็นความสำคัญของเรา ทุกคนเคยมีความรู้สึกเดียวกับแม็กไหมครับ จริง ๆ ผลประกอบการปีนี้ของแม็กไม่ได้ดีมากเลยนะครับกำไรหลักแสนเอง แต่แม็กก็เอาความรู้สึกของตัวเองนี่แหละ คิดแทนทีมงานเลยครับ ถ้าเรามีของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ให้เขาวันปีใหม่แบบนี้ พวกเขาคงจะดีใจมากๆ และปีหน้าเขาคงขยันทำงานเพื่อบริษัทได้มากขึ้นกว่าเดิม ปีที่แล้วแม็กมีทีมงานแค่ 2 คนเองครับ แต่ปีนี้ทีมงานปาไปเกือบ 10 คน จะให้ของขวัญแบบธรรมดามันก็ดูง่ายไป เดี๋ยวแม็กจะแกล้งพวกเขาสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าแม็กแกล้งอะไรพวกเขาครับ แต่พี่มีเรื่องจะแจ้งว่า ปีนี้ผลประกอบการของเรา ขาดทุน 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 พี่เข้าใจนะ คนทำงานอะคาดหวังว่าจะต้องอยากได้โบนัสใช่ไหมสิ้นปีอะไรกันอย่างนี้เนาะ ก็ อาจจะมี ไม่ใช่มีโบนัสนะ แต่มีพิจารณา ออก เดี๋ยวพี่จะเริ่มจากคนที่มาทำงานยังไม่ถึง3 เดือนก่อน ใครที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่บ้าง ยกมือลุกขึ้นมาเลยครับ เพิ่งมาทำงานใหม่ เราด้วยไม่ใช่เหรอ
3 เดือนแล้ว
นั่นแหละอยู่ในเรทเดียวกัน3 เดือน เถียงนะเอาออกคนแรกเลยนะเถียง งั้นขอยื่นซองขาวก่อนเลย
ตื่นเต้นใจเต้นตุบ
พี่แจ๋มก่อนแล้วกันพี่แจ๋ม4 เดือนเนาะ หยอกหยอกหยอกฉันมีของขวัญให้พวกเธอวันปีใหม่ <laughs> อันนี้ของพี่แจ่มครับของพี่แจ่มครับอันนี้ของพี่แจ่มนะ เชื่อไหมครับทุกคนพอมาเป็นเจ้านายเนี่ยมันเครียดมากเลยนะครับเราไม่รู้ว่าของที่เราให้เขาไปเนี่ยเขาจะพอใจหรือเขาจะดีใจหรือเปล่าแม็กนั่งคิดเป็นเดือนๆเลยนะครับว่าจะให้อะไรพวกเขาดีเดี๋ยวถ้าให้ไม่เท่ากันเขาก็จะน้อยใจกันอีกหรือเปล่าแม็กคงทำได้ดีมากที่สุดแค่ประเมินตามอายุงานครับคนที่เพิ่งมาทำงานใหม่ก็ได้ของชิ้นเล็กๆน้อยๆส่วนคนที่อยู่มานานแล้วอย่างน้องแพรวเนี่ยทำงานกับแม็กมาเกือบ2 ปีละอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มขายของใหม่ๆทำมาทุกอย่างทำมาทุกหน้าที่น้องก็สมควรที่จะได้ของขวัญชิ้นใหญ่นิดนึงจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงานด้วยว่าถ้าขยันและอดทนอยู่บริษัทนี้ไปด้วยกันนานๆแม็กก็จะมีของขวัญของตอบแทนที่ให้เขาชิ้นใหญ่ขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่จริงๆแล้วอันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับแค่ของขวัญวันปีใหม่แม็กได้เตรียมจัดงานฉลองวันปีใหม่ให้กับทีมงานทุกคนและมีเซอร์ไพรส์โบนัสแจกให้อีกครับพวกเขายังไม่รู้ตัวกันนะครับเดี๋ยวไปดูสีหน้าของพวกเขากันตอนที่รู้ว่าแม็กมีโบนัสให้ด้วย มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องบอก อันเนี้ย คือ แค่ของขวัญปีใหม่ฮะ จริง ๆ แล้วเรามีโบนัสให้ด้วยครับผม ว้าว อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เฉยๆเพราะว่า น้องก็ตามอายุงานอ่ะ อยากให้แบบว่ามีของขวัญให้กับน้องๆทุกคนบ้างเป็นกำลังใจนะฮะส่วน
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวมีจับของขวัญปีใหม่ด้วย
จับของขวัญปีใหม่นะฮะเดี๋ยววันปีใหม่เราจะมีจัดงานเลี้ยงกันด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแจกโบนัสในวันงานเลี้ยงปีใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวไปรอดูกันเอาแล้วกันว่า แต่ละคนจะได้อะไรกันบ้างนะฮะจะได้เท่าไหร่ <laughs> นะครับโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากทุกคนนะครับบ๊ายบาย